ค่ะนะคะนี่คือลูกจันทร์นะคะเป็น ผลไม้ที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกนะคะเสร็จแล้วนำลูกจันทร์นะคะที่ยังไม่ปอกเปลือกมาปอกเปลือกโดยใช้ ที่ปอกเปลือกนะคะ พอเราปอกเสร็จนะคะเราก็จะนำลูกจันทร์ นี่ค่ะเราปอกเสร็จแล้วก็นำลูกจันทร์ที่ได้นะคะปอกที่ปอกเปลือกอะไรนี้นะคะนำมาใส่ในถังดอง ใช่เลยไหมปะ นะคะนำลูกจันทร์ที่ว่าปอกเปลือกแล้วนะคะใส่ในถังดองเลยค่ะ
แล้วก็ในถังดองนี้นะคะมี เกลือ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ
ก็เป็นแบบนี้นะคะมาตัก ลูกจันทร์นะคะอยู่ในถังน้ำเกลือ นะคะแล้วก็ ให้มันสะเด็ดน้ำเกลือนิดหน่อยแล้วก็นำลูกจันทร์นะคะที่ได้มาเพื่อทำการหั่น ใส่ในตะกร้านี้นะคะ แล้วก็นำลูกจันทร์ที่ได้มา อย่างนี้ ปอกเปลือกหั่นแบบนี้ปอกหั่นเป็นชิ้น
อืม
ตามความยาวแบบนี้เลยนะคะหั่นไป ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ม้วนที่ได้มา ม้วนเนื้อลูกจันทร์นะคะแล้วก็หั่นตามความยาว หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเส้นๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จันนะคะที่ได้แบบเป็นเส้นแบบนี้แล้วนะคะก็นำมาล้างน้ำ นะคะนำมาล้างน้ำสะอาดนะคะล้างประมาณกี่น้ำได้คะป้า ล้างประมาณหนึ่งน้ำนะคะเมื่อนำนำเนื้อลูกจันทร์ที่ล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะก็นำไปตากแดดเลยค่ะ
เราจะนำลูกจันทร์ไปตากแดดนะคะ เพื่อนำมาบรรจุภัณฑ์นะคะ
นะคะที่ได้จากการล้างน้ำสะอาดนะคะก็นำมาตากนะคะนำมาตากแดดโดยการโรยแบบนี้ไปทั่วๆนะคะ เออไม่ทราบว่าตากไว้ประมาณกี่ชั่วโมงคะป้า
เอ่อสี่ชั่วโมง
นะคะตากไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
สิบห้านาทีสิบห้านาทีของ
อ๋อค่ะสิบห้านาทีก็จะคลุกน้ำตาลหนึ่งครั้งค่ะ
จะคลุกประมาณกี่รอบ ประมาณ จนแห้งแน่นอน
ค่ะก็จะคลุกน้ำตาลจนว่าจนกว่าเนื้อของลูกจันทร์แห้งนะคะ นี่คือเนื้อลูกจันทร์ที่ได้จากการตากแดดนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำลูกจันทร์นะคะมาแพ็กเกจโดยการที่ว่านี่ ลักษณะการแพ็คที่แบบ ใส่ในบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะโดยการนำเนื้อลูกจันทร์ ใส่ไปในถุงเลยค่ะ นะคะ
We do not seem to understand right from wrong anymore.
นะคะแล้วก็นำเนื้อลูกจันทร์ที่ใส่ในถุงนะคะ
สั่ง
แล้วก็มาชั่งให้ได้น้ำหนักตามที่ต้องการนะคะ เราจะใช้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
ใส่เลย เดี๋ยวคิดถึง
ใส่อีกนะคะ
ถึง
คือต้องใส่
ใส่ไปเลย หยิบถุงไปใส่เลยไป
เอาสวย
เอาถุงไปใส่ ถุงนี้ไปเลยใส่ ใส่ไปเยอะๆอีก
ประมาณยี่สิบได้ค่ะหนึ่งถุงอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดมิล
อืม
เอาตั้ง
แล้วก็นำมาชั่ง
อ่าได้
ค่ะนะคะเราก็ได้ในปริมาณที่
แล้วก็ซีล
ตามที่ต้องการนะคะ ก็ ตาม
แล้วก็
กดไอ้อ่าได้แล้ว
กดอีกกด จันมากเกินไปจะเกิดความเสียหายไหมคะ
ไม่มีเสีย
คือว่าทำไมมันไม่เสียคะ
เพราะว่าตามออเดอร์ตามสั่งแล้วก็รับงานแล้วก็เราผลิตแล้วก็ออกมา อ่า
เกิดเป็นการขนส่งอะค่ะ จะมีการมีปัญหายังไงบ้างคะ เช่นเหมือนส่งไปถึงลูกค้าและเกิดความเสียหาย จะมีผลกระทบยังไงกับป้าบ้าง
มีมีเสียเหรอ
ก็คือจะส่งโดยไม่มีการเสียหาย จะไม่มีการส่งคืนกลับมา
ไม่มี ต้องเน้นคุณภาพของผ้า
ต้องคือคุณภาพต้องดีดีเสร็จก็ต้องส่งลูกค้าจะไม่เกิดความเสียหาย
นะคะในที่ภาพผลิตภัณฑ์ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะจะเก็บไว้ในคลังหรือในโกดังไว้ไหมคะ
ไม่เก็บจ้า
เอา
ขายเลย
ผมไม่มีการเก็บไว้นะคะ คือสมมติว่ามีทำออกมาแล้วก็ขายเลย ไม่มีการสต็อกไว้
ไม่มี
ค่ะ
สมาชิกไม่นำลูกจันทร์มาส่งจะเกิด ปัญหายังไงบ้างคะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีปัญหาเพราะว่าตามสั่งก็เราสั่งว่าเออวันนี้เอาลูกจันร้อยกิโลสองร้อยกิโลก็มีลูกค้ามาถึง
อ๋อเพราะว่า
รีบมาส่งเลย
ลูกจันทร์จะมีตลอดทั้งปี
มีตลอดทั้งปี